สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko X Nano Universe Chronograph รหัส SZSJ069 กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ นับว่าเป็นนาฬิกา JDM Model นะครับ หรือว่าเป็นเรือนที่ขายแค่ในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะ ซึ่งการจะสั่งซื้อเนี่ย ก่อนอื่นผมออกตัวก่อนเลยว่ามันทำยากพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราต้องสั่งซื้อตรงผ่านทาง Nano Universe นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ที่มา collab กับ Seiko นี่แหละ แล้วก็ทำการสั่งผ่านชิปปิ้งตัวกลางนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเว็บที่แบบมันนำเข้าของจากญี่ปุ่นอะไรแบบนี้แล้วก็จะบวกราคาขึ้นไปประมาณหนึ่ง ก็จะมีเทคนิคการซื้อนิดนึงนะ ไม่ได้แบบหาซื้อได้ทั่วไปในประเทศไทยนะ แต่ก่อนที่จะไปดูนาฬิกาเนี่ยผมให้ดูกล่องกันก่อน เพราะว่าหลายๆคนน่าจะชอบแน่ๆนะครับ คือกล่องเนี่ยจะมาแนวบางๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาด้านในเนี่ยมันจะมาเหลืองๆอย่างนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของกล่องของ Nano Universe อยู่แล้วนะครับ หลายๆเรือนอ่ะเขาก็จะใช้กล่องแบบเนี้ยที่แบบมันดูเท่ดูมีสไตล์มากๆนะ สีเด่นชัดมาเลย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีโลโก้ Nano Universe อยู่ ซึ่ง Nano Universe เนี่ยมันคือร้านแบบ multi-brand นะครับ อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ ขายเสื้อผ้าเครื่องประดับนู่นนี่นั่น จะมาสไตล์แบบ casual formal นิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ มีสาขาอยู่ทั่วญี่ปุ่นเลย ใครที่มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปแวะดูร้านเขาได้นะครับ คือร้านเขาจะไม่ได้ขายนาฬิกาเป็นหลักนะ ขายเสื้อผ้าเป็นหลัก แล้วก็จะมีโซนนาฬิกาอยู่เล็กๆนะครับ มีไม่กี่เรือน แล้วก็ส่วนมากจะเป็นเรือนที่แบบ collab กันมาอะไรประมาณนี้นะครับ กล่องด้านในก็เป็นสีขาวอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ แล้วก็นาฬิกาเราเนี่ยก็จะนอนมาในกล่องประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องที่สวยดีนะครับ คือเด่นดีเตะตามากๆ โอเค มาดูนาฬิกากันเลยนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะ มาคุยเรื่องสีกันก่อนดีกว่า เพราะว่าเรือนนี้เป็นสีที่เอาจริงๆ ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรนะครับ มันก็คือหน้าแพนด้าธรรมดาเลยนี่แหละ แต่ความพิเศษของมันก็คือปกติแล้วเนี่ยตระกูล Seiko Chronograph ที่เป็น JDM Model นะครับ มันจะไม่มีโทนแพนด้าตรงๆแบบนี้นะครับ มันก็จะมีแบบเป็นแพนด้าที่วง sub-dial เนี่ยอาจจะเป็นสีเงิน เป็นโทนนั่นโทนนี่ มีการสลับคู่สีกันไป บางทีด้านในเป็นแพนด้า ด้านนอกขอบ bezel ก็เป็นสีเงินอะไรแบบนี้ มันจะยังแบบไม่ได้มีแพนด้าจัดๆตรงๆแบบนี้เลย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการใช้คู่สีแพนด้าแบบเป๊ะๆนะครับ มาทำบนโมเดลนี้นั่นเอง ก็คืออันนี้แหละที่เป็นเรื่องพิเศษของเรือนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดถามถึงความเป็น Nano Universe ความแบบที่มันมีเอกลักษณ์อะไรของมัน มันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็แค่ just a panda watch ธรรมดานี่แหละนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยทำมาก่อนเท่านั้นเองนะ ซึ่งแน่นอนว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันก็น่าจะเพียงพอสำหรับหลายๆคนที่ชอบนาฬิกาแนวๆนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่านาฬิกาแพนด้าในตลาดเนี่ยมันจะหาแบบ clean clean ดูเรียบร้อยเรียบร้อยมันไม่ได้หาง่ายนะ ซึ่งบางคนเนี่ยก็จะไปซื้อแบบพวก micro brand นะครับ ไปซื้อแบรนด์นั่นแบรนด์นี่ แต่ว่าก็จะมีไม่น้อยเลยที่อยากได้แพนด้าของ Seiko เพราะว่าติดเรื่องแบรนด์ Seiko ไปแล้วนะครับ มั่นใจในคุณภาพไปแล้ว ซึ่งแพนด้าของ Seiko ในตลาดเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนะ ต้องบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดให้ไล่นาฬิกาแพนด้า Seiko นี้ทำแยกได้อีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ คือแบบมันเยอะมากจริงๆ แต่ว่าตัวเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นตัวที่เรียกว่า clean ดูเรียบร้อย ดูสะอาดสะอ้าน ดูแบบไม่มีฟอนต์อะไรมากวนตาที่สุดแล้วอะนะครับ ออกแนวมินิมอลนิดนึงด้วยซ้ำนะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นจุดน่าสนใจของเรือนนี้นั่นเองนะครับ โดยที่ตัวนาฬิกาเนี่ยก็ทำงานอยู่บนระบบควอตซ์นะครับ ไม่ได้เป็นโซล่านะ อันนี้ใช้ถ่านปกติ เม็ดมะยมเนี่ยดึงมาทีนึงนะครับ หมุนตั้งช่องวันที่ด้านขวาล่างตรงนี้ได้ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลา อันนี้ก็ฟังก์ชันพื้นฐานเลยนะ เป็นเครื่องจับเวลาปกติทั่วไปเลยนะครับ การจับเวลาก็กดที่ด้านขวาบนนะครับ เข็มก็จะกวาดมาเนียนๆแบบนี้ ดูเนียนเป็นนาฬิกา auto ประมาณนึงนะครับ แล้วก็กดขวาบนอีกทีนึงก็หยุด กดขวาล่างก็ reset ประมาณแบบนี้นะครับ ช่องด้านซ้ายเนี่ยจับเวลาในหลัก 60 นาที ช่องด้านขวาเนี่ยดูเวลาในหลัก 24 ชั่วโมง แล้วก็เข็มวินาทีจริงๆของเรือนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนตัวกระจกก็เป็น mineral crystal นะครับ ยังไม่ได้เป็น sapphire นะ แล้วก็มีการเคลือบ anti reflect coating มาประมาณนึงนะครับ แต่ว่าหน้าปัดสีขาวเนี่ยมันได้เปรียบอยู่ละ มันก็เลยจะเห็นได้ชัดเจนดีดูแบบไม่ได้ค่อยมีแสงสะท้อนเท่าไหร่ ส่วนตัว lume ก็มีมาให้นะ อันนี้ก็ใช้งานในที่มืดได้ค่อนข้างโอเคนะครับ คือถึงแม้ว่ามันเป็นนาฬิกา chronograph จับเวลาเนี่ย แต่ว่าด้วยความเป็น Seiko นะครับ lume เขาก็แบบไม่ว่าจะเม็ดเล็กแค่ไหนก็สว่างวาบขึ้นมา อันนี้สบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับ ตัวเรือนก็เป็นการขัดเงาขัดด้านผสมผสานกันนะ ทรงแบบเรียกว่ามาตรฐานนะครับ ยังไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก ข้างๆก็ขัดเงามา โอเค ทรงใช้ได้ ส่วนขนาดตัวเรือนเป็นไซส์ที่ดีนะ อยู่ที่ประมาณ 40 มิลครับ นิดๆเลย ความหนาอยู่ที่ 11.8 มิล lug to lug ก็โอเคนะ 47 มิลเท่านั้นนะครับ ส่วนน้ำหนักนาฬิกา อันนี้ผมตัดสายไปประมาณนึงแล้วนะครับ ชั่งออกมาก็จะอยู่ที่ 109 กรัมนะครับ ส่วนของสายก็ต้องบอกว่าเป็นสายที่คุณภาพแบบกลางๆนะ ยังไม่ได้ดีเวอร์มากนะครับ คือสายเนี่ยมันเหมือนจะเป็นข้อตันๆใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีการปั๊มอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการปั๊มเหล็กอัดเหล็กเข้าไป มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ เอาจริงๆนะ คืออารมณ์เหมือนกับเป็นสายเหล็กพับที่มาพับโค้งๆแล้วก็เชื่อมต่อกัน แล้วก็ขัดเงาให้มันเนียนเป็นแบบข้อตันๆน่ะ แต่ว่าในการจับจริงๆเนี่ยมันก็มีความตันอยู่ประมาณนึงนะ แต่แค่ความแน่นหรือว่าความรู้สึกแข็งแรงอ่ะมันจะไม่เท่ากับนาฬิกาแบบพวก Presage หรือว่าพวกที่มันมีราคามากกว่านี้นะครับ สายเรียกว่าน่าจะยังไม่ใช่จุดเด่นของเรือนนี้นะ คือเรียกว่าแบบโอเค แค่พอใช้งานได้แต่ว่ายังไม่ได้ฟินเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านหลัง end link ก็เป็นแบบ end link บางๆแบบนี้นะครับ เป็นเหล็กพับเหมือนกัน ก็จะมีความแบบโยกเยกนิดนึงนะ อันนี้เป็นข้อด้อยของตระกูลนี้อยู่แล้วของทาง Seiko นะครับ ส่วน buckle มี micro adjust มาให้ 3 รู ซึ่งถือว่าเพียงพอเลยในการปรับใช้งานนะ ซึ่งข้อมือผมเนี่ย 5.5 นิ้วหรือ 14 เซน ผมก็ตัดสายออกไปประมาณนึง แต่ยังเหลือให้ตัดได้อีก 2-3 ข้ออยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นคนข้อมือเล็กกับผมก็ใส่ได้นะ สายก็ตัดได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย เนี่ย มันก็แพนด้านะครับ ไม่มีอะไรเลย คือมันคือนาฬิกาแพนด้าธรรมดานี่แหละนะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยนะครับ ก็คือเรียกง่ายๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแพนด้าหน้าเรียบๆ clean ๆแล้วก็ชอบแบรนด์ Seiko ก็คงต้องเรือนนี้แหละนะครับเป็นคำตอบ แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าหน้าปัดมันเรียบไป อยากได้detail หน่อย อยากจะได้sub-dial ที่มีการเล่นขอบนิดนึง หรือว่าอยากจะได้นาฬิกาที่มันดูแบบใช้งานได้ยาวๆกว่านี้ เป็นเครื่องโซล่าเป็นเครื่อง auto ก็อาจจะต้องไปดูพวก Prospex หรือว่าพวก Speed Timer ที่มันราคาแพงกว่านี้นะครับ แต่ว่าแน่นอนราคาก็กระโดดไปหลายเท่าเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้แหละหลายๆคนอาจจะมองว่า Speed Timer เนี่ยมันก็ดูดีดูสมราคาดูลุยอะแต่ว่ามันอาจจะมีขีดนั่นขีดนี่มันรกตาเกินไป มันดูสเกลไม่สมส่วน รุ่นอื่นๆของ Seiko ที่เป็น Panda ก็อาจจะไม่ได้ถูกใจมาก เรือนนี้แหละเลยออกมาเพื่อแบบอ่ะงั้น option นี้เป็นยังไงนะครับ Panda เรียบๆหน้า clean clean ฟอนต์เฟิร์นไม่ต้องมีอะไรเยอะนะครับ ฟังก์ชันไม่ต้องจัดเต็มอะไรมาก เอาแค่ใช้งานได้ปกติทั่วไป แล้วก็เป็นเครื่องควอตบางๆเบาๆใส่สบาย ก็เป็นอีกหนึ่ง option ให้เราได้เลือกซื้อกันนะครับสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาแพนด้านั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมว่าถ้าเกิดเทียบกับแพนด้าด้วยกันของ Seiko เนี่ยไอ้เรือนนี้มันโอเคไหมมันอยู่อันดับเท่าไหร่ ถ้าเกิดเอาความชอบส่วนตัวนะ อันนี้อันดับต้นๆเหมือนกัน เพราะว่าผมชอบนาฬิกา clean clean หน้าเรียบๆอยู่แล้วนะครับ ยิ่งแบบไม่ค่อยมีพวกฟอนต์พวกรายละเอียดเท่าไหร่บนหน้าปัดเนี่ยผมโอเคเลยมันดูมินิมอลดูเรียบร้อยดี แต่ว่าจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้ผมเนี่ยฟินไม่สุดก็คือความที่หน้าปัดเนี่ยมันเป็นสีเงินเงิน metallic นิดนึงนะครับ คือแพนด้าที่ผมชอบจริงๆอ่ะมันต้องแบบขาวอ่ะขาวจั๊วเลยนะครับ แล้วก็มีความสว่างตัดกับสีดำอ่ะ แต่อันเนี้ยบางมุมมันก็ดูขาวแหละ แต่ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยมันคือ metallic สีเทาๆนะ ซึ่งบางมุมมันจะดูdrop ลงไปนิดนึง อันนี้แหละน่าจะเป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้โอเค ชอบนะ แต่ยังไม่สุดมากเท่ากับพวกหน้าขาวจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้อนาคต Seiko อาจจะมีแบบตัว Seiko X Nano Universe Panda เหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นหน้าขาวจริงๆ ออกมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่อาจจะทราบได้ ซึ่งก็คิดว่าอาจจะมีแหละนะครับในอนาคตเนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าเรือนนั้นมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่โดยสรุปเลยนี่ก็คือหนึ่งในแพนด้าที่น่าจะใส่ง่ายใส่ใช้งานได้แบบ work ที่สุดเรือนหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็ดูใส่แบบแต่งตัวไม่ยากเลยนะครับ รายละเอียดมันไม่ได้รกอะไรมาก อ่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสายให้ดูนะครับ เพราะว่านาฬิกา Chronograph Panda เนี่ย จุดเด่นเขาคือการเปลี่ยนสายอยู่แล้วแน่นอนนะครับ คือแบบเปลี่ยนง่ายมากเลย หน้าตาดูดีมากๆ ขนาด lug size ของเรือนนี้อยู่ที่ 20 มิลนะครับ ซึ่งนาฬิกาตระกูลแพนด้าเนี่ยต้องบอกว่าหยิบสีอะไรมาเปลี่ยนก็ได้หมดเลยนะครับ คือแบบมันเป็นคู่สีที่มันรอดกับทุกสถานการณ์เลย อย่างอันเนี้ยลองเป็นแบบสายไฮบริดนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ด้านบน texture จะผ้าๆนิดนึง ซึ่งก็โอ้โหเข้ามากนะครับ คือแบบไปด้วยกันกับนาฬิกาได้ work สุดๆเลย จริงๆจะเป็นสายหนังสีดำหรือว่า texture เป็นยางเลยก็ได้นะครับ คือมันรอดทั้งคู่นะ นี่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ อยู่กับสายสีดำที่ texture ออกแนวแบบ canvas canvas นิดนึง แต่จริงๆมันคือยางนะ มันคือแบบ rubber เลยนะครับ เข้ากับนาฬิกาได้สบายๆนะครับ ความรู้สึกก็จะดูชิลๆ casual ขึ้นนิดนึงนะสำหรับใครจะใส่ไปเรียนใส่ไปทำงาน วันสบายๆ ไม่ต้องกลัวน้ำกลัวเหงื่ออะไรอะไรแบบนี้ก็จะเหมาะมากๆสำหรับสายเส้นนี้นะครับ อ่ะ option แรกประมาณนี้mood and tone เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน ส่วนถ้าเกิดจะไปทางวินเทจจัดๆเลยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ อันนี้สายหนังน้ำตาลแบบวินเทจเก่าๆเลยนะครับ ฟอกมาอลังการมากออกมาแบบนี้ ก็ ได้นะ โทนมันได้นะครับ คืออาจจะมี contrast กันนิดนึงตรงความเก่าของสายกับความที่แบบหน้าปัดมันดู modern modern มันก็เลยแบบขัดแย้งกันนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องโทนน้ำตาลเนี่ย มันเกิดมาคู่กับสีแพนด้าอยู่แล้วนะครับ ใส่ด้วยกันได้สบายมากนะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดถามผมเอาคำแนะนำแล้วกันนะ หาสายที่มันดูใหม่กว่านี้นิดนึงดีกว่า ให้มันดูมีความเข้ากับนาฬิกาหน่อยมาจากยุคสมัยเดียวกันน่ะ อย่างอันเนี้ยโอเค ดูวินเทจดูเก่า แต่ว่าพอมันดูนาฬิกามันก็ ค่อนข้างจะดู modern เนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดลองใช้สายอย่างเงี้ยนะครับที่แบบมันมีความเรียบร้อยมากขึ้นอ่ะมันก็ดูสบายตามากขึ้นนะ หรือว่าจะเป็นหนังกลับเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็โอ้โหอันนี้ดูเนี้ยบเลยอย่างเงี้ย พอเป็นสายที่มันเรียบขึ้นเนี้ยบขึ้นมันดูไปด้วยกันกับนาฬิกาได้ดีกว่านะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ลองเลือกกันได้นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะซื้อแล้วแบบโอเค อยากใช้เว็บต่างประเทศเลยเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าเหรียญนะครับ 340 350แถวๆนี้ คูณเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ 12,000นะครับ แล้วก็มีภาษีนำเข้าอย่างเงี้ย ก็บวกไปอีกประมาณ 1,000 2,000 ตีว่าซื้อได้ไม่เกิน 14,000แล้วกันนะ ก็อยู่ในช่วงที่โอเคนะครับ ยังไม่ได้กระโดดเวอร์มากเท่ากับพวกนาฬิกาตระกูล Prospex ที่แบบมันขึ้น 2-3 หมื่นกัน แต่ก็ถือว่าไม่ได้ถูกมากนะ ถ้าเกิดเทียบกับสเปค แล้วก็เทียบกับสิ่งที่เราได้มานะครับ เพราะว่ามันก็ยังแบบไม่ได้เป็นรุ่นพรีเมียมอะไรอะ่ะ วัสดุต่างๆ นานา มันก็ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ คือเน้นเรื่องหน้าตา เน้นเรื่องดีไซน์ แล้วก็เรื่องความที่เป็น collaboration model อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ ยังไงใครที่สนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้เท่าที่ผมหามาได้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ